สวัสดีค่ะ Pim Story นะคะ วันนี้มาอีกแล้วนะคะ มาทำกับข้าวกันอีกนะคะ วันนี้พิมมีเมนูคั่วกลิ้งหมูนะคะ ก็จะมีนะคะ หมูนะคะ หมูสับหยาบๆนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องแกงใต้นะคะ เผ็ดมากนะคะ พิมพ์ก็จะตำใส่กะปิเข้าไปนิดนึงนะคะ เวลาตำเครื่องเครื่องแกงใต้อันนี้นะคะ ก็ใส่กะปิเข้าไปมันจะได้เข้มข้นขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวกะทินะคะ พิมพ์จะใส่นิดนึงนะคะ แล้วก็ส่วนของเครื่องปรุง ก็จะมีน้ำปลากับชูรสนะคะ ปรุงรสให้อร่อยขึ้นนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ พิมพ์ก็จะตำเครื่องแกงอันนี้นะคะ พริกแกงใต้นะคะ แล้วก็ใส่กะปิลงไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตำ เข้าด้วยกันนะคะ
One, two, three, come on!
ค่ะ ก็จะได้ตามนี้นะคะ เครื่องแกงประมาณนี้ เสร็จแล้วนะคะ ก็ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันไปนิดนึงนะคะ ก็ใส่พริกแกงลงไปนะคะ ลงไปผัด พอหอมแล้วนะคะ ก็ใส่หมูลงไปนะคะ กลิ่นหอมมากเลย ผัดไปสักพักนึงนะคะ เอ่อ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือพิมพ์จะใส่กะทินะคะ ลงไปนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะ เพื่อให้มันมันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ปรุงรสด้วยชูรสนะคะ แล้วก็น้ำปลานิดนึงนะคะ เพื่อ ให้มันได้รสชาติ เสร็จแล้วก็ชิมนะคะ อร่อยแล้วค่ะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็ใส่ ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดสับนะคะ ตัวนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปิดไฟนะคะ เป็นอันว่าเสร็จ เสร็จแล้วนะคะ รสชาติจัดจ้านมาก เผ็ดจี๊ด เพราะว่าเป็นพริกแกงใต้นะคะ แล้วก็ รสชาติรสชาติเข้มข้นขึ้นนะคะ เพราะว่าใส่กะปิลงไปด้วยนะคะ เผ็ดมาก สะใจนะคะ เดี๋ยวเสิร์ฟพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ